English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X โอ้ แล้วทำไมเบาะเก้าอี้มันเป็นรอยด่างขนาดนี้ว่าจะเป็นลม Stain stain รอยเปื้อน ทำไมล่ะ บอกตั้งกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าเวลาทำงานให้ทำดีๆ จะต้องให้พูดซ้ำกี่รอบปากจะฉีกถึงรูหูอยู่แล้ว How many times do I have to repeat myself? How many times do I have to repeat myself? ต้องให้ฉันพูดซ้ำกี่รอบ เป็นพนักงานทำความสะอาด แต่เช็ดโต๊ะยังไม่สะอาดอะไรเนี่ย They're useless at this. They're useless at this. พวกเขาทำสิ่งนี้ไม่ได้เรื่อง I can never rely on them. I can never rely on them. ฉันไม่เคยพึ่งพวกเขาได้เลย ถ้าเป็นผู้จัดการร้าน แล้วต้องมาทำเองกวาดถูเองทุกอย่างแบบนี้แล้วจะจ้างพนักงาน โอ้ยทำไมเนี่ย โอ้ยผู้จัดการหงุดหงิด วันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ